วันนี้ถ่ายที่อยู่ของโกโก้กับสีเทาให้ดูกันนะคะ
สวัสดี
โกโก้กับสีเทาที่เขาใช้นอน ทุกวันเป็นประจำถึงแม้จะล่ามหรือไม่ล่ามนะคะ เขาก็จะมากลับมานอนบริเวณนี้ค่ะ แต่วันนี้ล่าม บางท่าน เอฟ ซี เขาก็เป็นห่วงว่าเป็นการทรมานน้องหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ พาให้ดูว่าน้องเขา พอภาพโกโก้กับสีเทาโดนล่ามปล่อยออกไปก็มี เอฟ ซี เขาเป็นห่วงอะค่ะ เขาก็คอมเมนต์มา เขาก็ว่ามาว่าถ้าไม่พร้อมก็อย่าเลี้ยงน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่จริงๆน้องเขาชินกับสภาพอย่างนี้แล้ว เราฝึกเขามาตั้งแต่เด็กอะค่ะ เพื่อความปลอดภัยของน้องเขาด้วย เราอยู่บ้าน เรามีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่อยากให้หมาไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้านด้วย เพื่อนบ้านเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ หมาเราซนนะไปกัดของเขาอะ เมื่อเราไม่มีเวลาดูแลเราก็ต้องล่ามเขาบ้างเป็นบางเวลาค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณนี้คือที่อยู่ของโกโก้กับสีเทานะคะ เป็นโรงรถโรงเก็บของน้องก็อยู่ได้สบายเลยล่ะค่ะ ไม่เปียกฝน พื้นก็ ลาดพื้นด้วยปูนซีเมนต์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เว้นที่ให้เขาได้ตะกุยด้วยค่ะ มีพื้นที่ให้เขาตะกุยใต้ใต้เตียงเนี่ยค่ะ เขาชอบตะกุยสำหรับสีเทาอะค่ะ โกโก้จะนอนข้างในนี้เขา